สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่ช่อง PM Ford กับผม M นะครับผมวันนี้จะพามาดูวิธีการปรับเบาะไฟฟ้านะครับผมนี่เห็นไหมครับเบาะไฟฟ้าหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับถ้าใครพร้อมที่จะรับชมมาแล้วเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PM Ford กันก่อนนะครับ ใครกดแล้วเนี่ยก็ตามมารับชมกันได้เลยครับ นี่นะครับหน้าตาของเบาะไฟฟ้าจะเป็นแบบนี้นะครับผมนี่เลื่อนหน้าหลังแบบนี้ ถ้าเป็นในรุ่นกระบะเนี่ยตอนนี้ก็จะเป็นเริ่มที่รุ่น Wildtrak ขึ้นไปนะครับผม แบบนี้นะครับ เลื่อนหน้าหลังยังไงนะครับผมนี่มันจะปรับได้ทั้งหมด8ทิศนะครับอันดับแรกเลยเลื่อนด้านหน้าเราจะดันตัวนี้นะครับตัวด้านล่างตัวนี้ไปด้านหน้าครับด้านหลังทำแบบนี้นะครับยกขึ้นแบบนี้นะครับ ดันลงทำแบบนี้ อันนี้จะเป็นตัวเอนนะครับเอนที่ตัวดันหลังตัวนี้นะครับผม นี่หลังเอนนะครับ จุดสุดท้ายคือตรงนี้นะครับอันกลมๆนี้นะครับจะเป็นตัวดันหลังตรงนี้ นะครับ ดันเบาะตรงกลางตัวนี้ถ้าเป็นรุ่นก่อนเนี่ยเขาจะเป็นแบบเมนวลจะมีคันโยกอยู่นะครับข้างๆเบาะเพราะตัวนี้เป็นไฟฟ้ามาให้นะครับวิธีการใช้งานคือเรากดตัวนี้เห็นไหมครับ ที่หลังเขาจะดันออกนะครับนี้จะดันกลับ เป็นยังไงบ้างครับกับวิธีการใช้งานเบาะไฟฟ้าที่ปรับได้ทั้งหมด8ทิศนะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PM Ford ให้เราด้วยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ